Internal Security Operations Command by ISOC5 presents Treasures of Thailand. Hello, welcome to Treasures of Thailand. This is a program that will be telling you the story of Thai royal family's visit to southernmost provinces of Thailand. And during each visit, the local wisdom, the cultures, and the knowledges are gathered, propelled, and promoted for the betterment of the people in the area. And today, we are at Hu Tuwo Self-Sufficiency Learning Center. It is also known as Uncle Man Vegetable Farm. This place is located right in the heart of Narathiwat province. It is well known for its occupational promotion as well as being the place that really take great care into the betterment of the people's way of life through the use of sufficiency economy philosophy. And this is the reason why the people in the area have a better quality of life, have a stable job, and a sustainable income. So let's go and take a look inside. Villagers in Ban Hu Ta Tu Wa, Khok Khian Sub-District, Mueang District, Narathiwat Province struggled to make ends meet because they couldn't go fishing during the monsoon season. They had soil and water issues when they were farming. Following the arrival of government agencies and related network partners to help by bringing in various projects that teach them proper farming methods, they can now grow plants all year round and earn enough income to support their families. พี่สมานค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญเชิญครับเชิญครับ
คุณผู้ชมคะนี่ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่สมานผ่านพรหมนะคะ พี่สมานค่ะ เป็นปราชญ์ชาวบ้านของที่นี่นะคะ วันนี้เนี่ยคุยกันไว้ว่านอกจากจะมาบอกเล่าเรื่องราวของวิถีชีวิตผู้คนที่อยู่ที่นี่แล้วนะคะ ก็จะมาสอนในเรื่องของการเกษตรให้กับกูด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับครับยินดีต้อนรับเลยครับยินดีที่จะสอนให้ความรู้กับ พวกเราทุกๆคนไม่ว่าใคร
ค่ะ
ผมชื่อนายสมานผ่านพรหมครับ เป็นปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็เป็นสมาชิกสหกรณ์นิคมบาเจาะครับมาอยู่ที่นี่ก็ตั้งแต่ปี 2551 ครับ
อืม
มาถึงวันนี้ก็10กว่าปีแล้วแต่ก็ด้วยความที่ว่าที่นี่เป็นสภาพพื้นที่ดินทรายไม่เหมาะสมกับการปลูกพืชในเขาเรียกว่าสร้างมูลค่าฉะนั้นถึงได้เกิดการเรียนรู้ครับ
อ๋อค่ะ แสดงว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้ปลูกเป็นผักแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ก่อนเนี่ยก็คือปลูกเป็นพืชทั่วๆไป
ใช่ถูกต้องครับเมื่อก่อนเราปลูกพริกปลูกมะเขือโดยทั่วไปปลูกใส่กับดินทรายแต่เนื่องจาก
อะฮะ ค่ะ
สภาพดินทรายที่นี่ไม่อุ้มน้ำแล้วก็ไม่รับกับการปลูกพืช
อ
เพราะว่าอะไรเพราะดินมีความเป็นกรดเป็นด่างสูงมากฉะนั้นเราถึงได้น้อมนำเอาศาสตร์พระราชามาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดก็คือการปรับปรุงดินก่อนที่จะปลูกพืชครับ
ืม อ๋อแสดงว่าจากตอนแรกเลยเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของดินตอนนี้พอเรานำศาสตร์ของพระราชามาใช้เนี่ยเราสามารถปลูกพืชได้หลากหลายมากๆ
ใช่ใช่ เราปลูกได้แทบจะทุกชนิดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นพืชจะเป็นพืชมูลค่าสูง
ค่ะ
เช่น ที่สำคัญก็คือเป็นพวกที่ว่าสามารถเคลื่อนที่ย้ายไปที่อื่นสามารถไป เติมเต็มให้กับพื้นที่ที่จัดไว้เพื่อนี่อย่างเช่นการจัดของโรงเรียนหรือไม่ก็ส่วนราชการต่างๆครับ
อ๋อ แล้วอย่างงี้อะคะอันนี้คือต้นอะไรคะพี่สมานคุ้นมาก
อันนี้คื อนาข้าวที่เราจำลองออกมาว่าการทำนาข้าวเพื่อให้ได้
อ๋อค่ะ
พื้นที่จำกัดก็สามารถปลูกนาทำนาโดยการปลูกใส่ถุง เมื่อใส่ถุงแล้วเอาไปแช่น้ำมันก็เป็นข้าวออกรวงเหมือนกันกับการทำนาทั่วไปเพราะว่าพื้นที่ที่นี่มันเป็นพื้นที่ที่จำกัดเราจึงจำเป็นจะต้องนำ
อ๋อค่ะ
การทำนี่เขาเรียกว่าการทำเพื่อประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดครับ
อาก็เหมือนอย่างพี่สมานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนอีสานแต่พอมาอยู่ที่นี่เนี่ยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกข้าวที่อีสานก็แบบหนึ่งปลูกที่นี่ก็แบบหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะถูกต้อง
แล้วเมื่อกี้เห็นมีแบบนวัตกรรมสมัยใหม่ด้วยนะคะนี
นวัตกรรมใหม่ครับ ตัว่นี้ก็คือระบบน้ำหยดการปลูกพืชสมัยใหม่รู้คุณค่าของน้ำตามศาสตร์พระราชาบอกว่าการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าก็คือต้องใช้น้ำหยดอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่จะ ทำให้พืช แข็งแรงต้านทานโรคได้ดีเพราะเนื่องจากน้ำหยดพวกนี้จะลงตรงเป้าที่เป็นระบบรากของพืชและต้นกล้าของพืช
โอ้ค่ะ อันเนี้ยคือเราปลูกเป็นแบบลอยฟ้าแต่ว่าคุณเห็นตรงนู้นน่ะค่ะเหมือนเป็นผักสลัดเมืองหนาวเต็มไปหมดเลยอะพี่สมาน
ใช่ ใช่เนี่ยครับ เดิมทีเนี่ยพืชพวกนี้จะเป็นพืชเมืองหนาวแต่เราก็มาคิดว่า ในเมื่อตลาดมีความต้องการพืชสั่งมาจากแหล่งที่อื่นคนบริโภคในตลาดนราธิวาสก็ต้องการพืชผักที่เขาเรียกว่าพืชผักที่มีแร่ธาตุที่ครบถ้วนก็คือพวกผักสลัดในวัสดุที่ปลูกเราใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นที่แท้จริงก็คือเปลือกมะพร้าว
อืม ค่ะ อา
ขุยมะพร้าว มูลสัตว์
โอ้โฮเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่อย่างหนึ่งเลยนะคะพี่สมานเพราะว่าอันเนี้ยเท่าที่ฟังคือพี่สมานไม่ได้ใช้ดินแม้แต่นิดเดียวเลยเนาะ
ใช่ใช่ ไม่ได้ใช้ดินเลยครับไม่ได้ใช้ดินเพราะว่าเราจะใช้อินทรีย์วัตถุเนี่ยการหยอดต้นกล้าเมื่อก่อนนะตอนแรกมันจะเป็นมาจากตรงนี้ก่อน
อืม อ
พอืมาจากตรงนี้แล้วพอเนี่ยได้ขนาดนี้2ใบใบเลี้ยงเขาได้2ใบเราก็จะมาใส่ถาดแล้วใส่อาหารเข้าไปแล้วก็จิ้มคือการใส่ใจตอนแรกเนี่ยต้นกล้าเราจะแข็งแรงและสามารถ
ม ค่ะ
อยู่แบบนี้ประมาณสัก15วันถึง20วันเราก็สามารถไปลงหลุมหรือไปใส่ถุงอย่างที่ด้านข้างที่เราเห็นเนี่ยที่ปลูกใส่ถุงไว้
อื ม เอ๊ะพี่สมานคะแล้วอย่างนี้เนี่ยมีทางภาครัฐทางหน่วยงานไหนมาสนับสนุนที่นี่บ้างไหมคะ
ก็มีทุกหน่วยงานของจังหวัดนราธิวาส
อืมค่ะ
เช่นเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอ พัฒนากรอำเภอพัฒนากรจังหวัดแล้วก็ส่วนจังหวัดแล้วก็ส่วน ทางอำเภอก็ไม่ว่าท่านนายอำเภอก็ให้การสนับสนุน
ดีจังเลยค่ะ แล้วอย่างนี้ในเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยพี่สมานเล่ามามีหลายอย่างมาก เมื่อกี้ได้ยินว่าแว่วว่ามีอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมาก แต่ว่าที่นี่ไม่มีให้ดูใช่ไหมคะ
ครับก็ เรานำนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากที่นี่ไปสู่ สถานการจัดงานวันงานลองกองประจำปีของจังหวัดนราธิวาส
ค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะ โชคดีที่เราเนี่ยมาทันพอดีเลย งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูนวัตกรรมนี้กันค่ะ
จ้า
Narathiwat Province hosts an annual event known as Khong Di Muang Nara. It is being held for the 46th time this year. Many government sectors have come to exhibit, including Narathiwat Province agricultural sector, which has outstanding agricultural innovation by Mr. Saman on display. จำได้พี่สมานบอกว่าตอนแรกเนี่ยเราปลูกพืชเชิงเดี่ยวกันเยอะแต่พอมีหลักเศรษฐกิจพอเพียงเราได้น้อมนำมาใช้แล้วเนี่ยเราก็เริ่มปลูกพืชที่หลากหลาย
ใช่ใช่
มีการผสมผสานมากขึ้น
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม
สิ่งสำคัญก็คือเราได้คิดค้นเรื่องนวัตกรรมการให้น้ำพืชเพื่อรู้คุณค่าของน้ำโดย
อ๋อ
การปั่นจักรยานอย่างเดียวก็จะได้แค่กำลังกายแต่ถ้าเราปั่นคิดอีกแบบหนึ่งทั้งภูมิปัญญาแล้วก็ศาสตร์วิชาศิลป์ด้านนี้จะเห็นได้ว่า ปั่นแล้วน้ำออกมาแล้วจะสามารถ ใช้ประโยชน์ในการปั่นได้อย่างเหมาะสมแล้วก็น้ำก็จะได้ลดต้นไม้เวลาก็จะได้มีเพิ่มขึ้นแล้ว
อันนี้คือนวัตกรรมภูมิใจเสนอมากค่ะทุกคนจนต้องมาที่งานของดีเมืองนาราครั้งที่
ใช่ใช่ใช่
46 นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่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 เพื่อจะให้ทุกคนได้รับรู้ว่าปั่นปั่นปั่นเนี้ยจะได้ประโยชน์มหาศาล
เห็นไหมคะคุณผู้ชมนี่ในขณะที่พี่สมานของเราปั่นจักรยานไป
เออ
เราจะเห็นแล้วว่าเขาเรียกตัวสปริงเกอร์ใช่ไหมคะ
ใช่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 มันเป็นเกอร์ค่ะ
โอ้โห ดูพื้นที่ไม่ใหญ่นะคะพี่สมานแต่ว่าดูแบบดูดีเนี่ยคือมันเหมือนมีนี่โคกหนองนาเลยนะคะ
ใช่ใช่จ้ะใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่พี่สมานเนี่ยบอกกู๊ดมานะคะคุณผู้ชมว่านอกจากที่ฮูแตทูบอลเนี่ยจะดังในเรื่องของเกษตรกรรมแล้ว
ครับ
อีกหนึ่งหนังที่มีชื่อเสียงไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องของหัตถกรรมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่นั่นกันค่ะไปค่ะพี่สมาน
ครับ ครับครับ
Another highlight of Ban Hu Ta Tu Wa is the processing of sage tree, also known as grachut, to increase the value of local resources. Grachut trees in this area have the potential to significantly increase agricultural value by being processed into utensils.
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณครูอามีเนาะซาและค่ะ จากกลุ่มวิสาหกิจหัตถกรรมกระจูดบ้านฮูแตทูวอค่ะ คุณครูเนี่ยนะคะเป็นปราชญ์ชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ <chuckles>
ตอนนั้นนะคะเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะเราไปที่อีกที่หนึ่งมาของพี่สมานเป็นเรื่องของเกษตรนะคะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ก็เลยอยากมาดูเรื่องของหัตถกรรม
อ๋อ
ซึ่งเขาบอกว่าที่เนี่ยขึ้นชื่อมากๆเลย อยากรู้ที่มาที่ไปนิดนึงอะค่ะคุณครูค่ะ
ไม่ ตอนแรกๆนะ
อือฮึ
ทำเสือกระจุธรรมดาแบบนี้แหละแล้วก็ทำ
อือฮึ
เป็นกระสอบสาย เปลือกสายข้าวสาร
อ๋อ ก็คือเหมือนแบบสมัยก่อนเวลาเราเก็บข้าวกันอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมีเป็นภาชนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งภาชนะของที่บ้านเนี้ยบ้านฮูแตทูวอเนี่ยจะเกิดจากการสานกระจูดขึ้นมาเก็บข้าวสารไว้
ค่ะ ค่ะค่ะสมัยคุณย่านี่ไม่ขาย
อืม
แล้วก็สั่งกระจุแล้วก็ไปที่บาเจ้าอะไรนี้แลกกับข้าวสาร
อ๋อ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนมาตั้งแต่สมัยคุณย่าของคุณคร
ค่ะค่ะ
ู
ค่ะแต่ว่าแกทำลายไม่เป็น
อ
ตามธรรมดาแล้วก็สามธรรมชาติ
ืม
แล้วก็มาลูกหลานนี่ เอาเชาะ เชาะดูทำลายดูใน
อื
อะไรหนังสือพิมพ์แล้วก็พลิ
ม หนังสือพิมพ์
กมาเองแล้วก็พวกกระเป๋าอะไรอะไรนี่มีครูมาสอนด้วย
อ๋อค่ะ
ที่ไป แรกๆไปที่ สมเด็จนะทางสองกระจุแบบนี้แล้วก็เสือกระจุแบบนี้แล้วก็นี่มาดัดแปลงพัฒนาเรื่อย
อืมแสดงว่าจริงๆตอนเริ่มต้นแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมันคือการใช้สอยในครัวเรือนเนาะเอาไว้ใส่ข้าว
ๆค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
เสร็จปุ๊บอุ๊ยมีไอเดียอยากมีแฟชั่นมากขึ้นก็มาทำเป็นกระเป๋าเป็น
ค่ะค่ะ
พวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆอันนี้น่ารักมากเลยค่ะคุณครูพี่ๆที่เนี่ยเขา
ค่ะค่ะค่ะ
คือดูแล้วทุกคนมีทำเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันกันเยอะมากเลยถ้าเราสนใจเนี่ยเราจะสามารถมีช่องทางติดต่อหรือว่าคนที่เขามาซื้อเนี่ยค่ะเขามาซื้อยังไงคะ
ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ได้
อ๋อมีเบอร์โทรศัพท์ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ได้รับการยกระดับ ขึ้นมา <chuckles> อยู่กับยุคสมัยปัจจุบัน ภูมิปัญญาของที่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงฮูแตทูวอเนี่ยทรงคุณค่าจริงๆค่ะ อยากจะถามนิดนึงค่ะเมื่อกี้นี้เล่าให้ฟังเยอะมากเลยค่ะ เรื่องของความภาคภูมิใจในงานของเราเนี่ยค่ะ
พระ พระคุณชายพอดีอะไร ในระวันเสด็จมาแล้วก็ไปทานที่นู่นแล้วก็
อือฮึ
มีรู้จักคนเยอะๆตอนนี้ไม่เสด็จก็ได้ไปขายที่โอท็อป
อืมทำไมเราถึงได้ไปทำกระจูดในพิกุลทองได้อะคะ
พอดีคุณดีลุมาริอาราชินีบอกว่าใครทางกระจุได้ให้คุณดีลุพาไปแล้วก็คุณดีลุพาไป
อืม
แล้วก็ได้รางวัลกละสองพวกสมาชิกนี้ สอนสมาชิกประมาณตอนนั้น100คน
อืม
พอดีน้องๆก็ ไปประกวดได้รางวัลที่หนึ่งน้องก็ จะเป็นครูแล้วก็แยก ที่บ้านทองนี่สองสามสี่คนแล้วก็แยกแล้วก็ที่กุพาย รุงตีซานี่ไปประกวดที่ตำหนักแล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่งแล้วก็
อืม
ให้สอง
อืม
แล้วก็แบ่งเอาสมาชิกนี่แบ่งกันให้น้องนี่สอนด้วย
อืม แสดงว่าพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการยกระดับกระจูด
ค่ะค่ะ ค่ะ
ให้มีชื่อเสียงเหมือนกัน
ค่ะแกไม่ให้อะไรเสียไป
อืม
กลัวหายไปไม่มีคนทำ
อ๋ออย่างนี้ถ้าอยากให้มิพูดถึงพระบรมวงศานุวงศ์ความซาบซึ้งต่อพระมหากรุณาธิคุณนะคะที่ช่วยให้กระจูด
เราดีใจมากๆโชคดีมากๆค่ะ ที่ราชินีเสริมสูง ให้มีงานทางเวลาคนแก่ เหนื่อยไปทำงานที่อื่นไม่ได้แล้วตอนที่บ้านแล้วก็คงมีลูกเยอะๆไงไปทางกระจุได้
อืม
ได้ดูแลคนแก่ด้วยได้ดูแลลูกด้วย
อื
ทานในบ้านได้
ม
ตอนนี้ก็โชคดีแล้ว
<chuckles>
อยากจะ น้ำตาไหลเลยพูดถึงราชินี
น้ำ น้ำตาไหลเลยทำไมอะคะ
จะไม่รู้เหมือนกันดีใจไง <laughs> ดีใจมีงานทาง
เออ
มีอะไรนี่แกช่วยเยอะไง ช่วยเราเยอะ
พระมหากรุณาธิคุณมากห่วงใยชาวบ้านตลอดคิดถึงชาวบ้านตลอด
ค่ะ ใช่ใช่พอยัง ใช่ใช่
เอาข้างนอกถูกไหมคะ
We have come to visit Krachut Handicraft Enterprise today, so Miss Amina will show us how to make a beautiful Krachut fish-shaped keychain. Internal Security Operations Command.
แย่แล้วค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็
ทำมา4 รอบ
ไม่พอดีแกมันยากมีสอง
อ๋อไม่ผ่าน QC
นี่ค่ะ และสำหรับใครที่ผ่านมานะคะ แถวนี้ที่หมู่บ้านฮูแตทูวอก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมมาซื้อหามาเรียนรู้ได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่มีผลิตภัณฑ์หลากหลายอย่างมากๆเลยนะคะ แล้วทุกชิ้นเลยนะคะ คุณผู้ชมมีความสวยงามมีความประณีตเพราะว่าพี่ๆที่นี่ตั้งใจแล้วก็ใส่ใจกับทุกชิ้นงานเลยค่ะ ชุมชนฮูแตทูวอนั้นนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่มีความเข้มแข็งด้วยศาสตร์ของพระราชาค่ะ แล้วก็มีการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิตค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนทำให้ผู้คนที่นี่ค่ะมีคุณภาพชีวิตที่ดี และก็ได้รับการยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยค่ะ ขอขอบคุณศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่นำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับประชาชนนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่พลาดการติดตามไปสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 ค่ะ www.isoc5.net ค่ะ และในตอนต่อไปนะคะคุณผู้ชมเราจะพาทุกคนไปเรียนรู้เรื่องราวของอีกหนึ่งหัตถกรรมที่มีชื่อเสียงนั่นก็คือเรื่องของการทอผ้าค่ะ ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกของชายแดนใต้นะคะส่วนสำหรับวันนี้นะคะกูและพี่ๆทุกคนที่นี่ค่ะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ